อ้าวสิ
Headshot.
ไหนดูสิ
โอ้ย โอ๊ยเธอเห็นลูกฉันดิ้นไหมได้ยินไหมได้ยินได้ไหม
ไม่เห็นดิ้นเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ย โอ๊ย อาจักกี้
อะไรเล่า
เธอดูสิทำไมสเต็กเนี้ยมีดปาดแล้วมันไม่เข้าวะ โอ้
นี่เธอคิดไปเองหรือเปล่าเธออะเนี่ยเนื้อก็ออกจะนิ่มขนาดนี้เนี่ยทำไมมันปาดไม่เข้าล่ะ
แต่มันปาดไม่เข้าจริงๆนะ
เธอก็ลองปาดกับมือเธอดูสิปาดกับมือเธอดูสิ
โอเคโอเค ฉันจะลองดูนะ
อ่ะ อ่ะ
แจ็คกี้มันก็ไม่ได้อะ
เธอนี่ถ้ามันเรื่องมากขนาดนั้นอ่ะเธอก็เอามาปาดแขนตัวเองเลยสิงั้นอ่ะ
โอเคงั้นฉันลองดูนะ
นี่เธอเป็นอะไรไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปเอากล่องพยาบาลให้มันนะ
โอเค โอเค เจ็บจังเลยอะ สมน้ำหน้าอะไรอะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
มันไม่เป็นไรนี่ทำไมอะฉันอยากกินสเต็กอย่ายุ่งกับฉัน
นี่เธอแกล้งฉันเหรอเนี่ยฮะ
ไม่แกล้ง
คอยดูเธอ
แจ็คกี้
หืม
เธอทำอะไรอะ
ฉันเนี่ยกำลังจะวางแผนแกล้งยายฮันน่าไงล่ะ นี่เธอมาช่วยฉันละเลงหน่อยสิเธอดูสิ
ไข่ดิบแล้วนางก็จะ
โอ้ย
หุย
เห็นไหม
เสร็จเรียบร้อยช็อกโกแลตบอล
ช็อกโกแลตบอล โอ้
Five minutes later.
ช็อกโกแลตของฉัน ขอกินหน่อยสิฮันน่ามันเหลือแค่สุดท้ายแล้วนะ
แต่สุดท้ายน่ะฉันก็จะกินไง
นี่ฮันน่าเธอมาแย่งของฉันทำไมเนี่ย
อะไร เอ้าก็ฉันอยากกินเนี่ย
อยากกินเหรอ
คุณนะ
อยากกิน
ใช่เลยสิ
อยากกินอีกนะ
มีอีกเหรอขอหน่อยสิอยากกินอีกอะ
เจอดีแน่ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ
โอเคขอบคุณนะเพื่อนน่ารักจังเลยอะอร่อยจังเลย
Five minutes later.
แล้วแจ็คกี้เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
นี่ฮันน่า
ไหนอะที่เธออยากจะให้ฉันกินอะ
นี่ นี่ไง ฉันน่ะเอาไปเคลือบเป็นช็อกโกแลตบอลให้เธอ
อ๋อ อุ้ยเธอนี่น่ารักเลยขอกอดนิดนึงสิ
ไม่ เธออาจจะต้องดีใจเธอกัดเข้าไปคำโตเลยนะ
โอ้ยต้องคำโตๆเลยใช่ไหมอะได้เลย
อืมใช่ คำเดียวหมดเลยอ่ะ
โอ้ยใหญ่มากเลยอะฉันกินเลยนะ
เอาเลยจ้า เป็นไงล่ะจ๊ะช็อกโกแลตบอลไง
เดี๋ยวแจ็คกี้แกล้งเหรอเนี่ยได้แจ็คกี้จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมต้องเอาคืนแจ็คกี้มาเดี๋ยวนี้นะมากินไข่ไก่นี่
นี่ฮันน่า
อะไรอะ
เนี่ยในช่วงเนี้ยยายชิคกี้พายอ่ะก็ท้องท้องท้องเริ่มท้องเริ่มท้องเริ่มออกเริ่มออกแล้วนะ
ใช่แต่ว่าสังเกตไหมอะรู้สึกตอนนี้ท้องใหญ่มากเลยนะใหญ่ผิดสังเกตอะ
ใช่จะคลอดแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออฮันน่าเออเธอทำอะไรเหรอ
อ๋อ อ๋อก็จัดของอะอุ้ยแต่ชิคกี้พาย
ฮะ
ทำไมท้องเธอโตแปลกๆล่ะ
ใช่ เมื่อตอนนั้นยังแบบ
โอ้ยเธออย่าจับแรงนะ
ตอนนั้นยังเล็กอยู่เลยนะว่ามาวันนี้ดูสิ
ใช่
ใช่ มันก็ใกล้คลอดแล้วว่ะเธอลูกฉันดิ้นมากเลยนะเธอลองฟังเสียงฉันสิ
จริงเหรอ ไหนดูส
โอ้ยิ อืม
อุ้ยไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอะ
ใช่
โอ๊ยเธอเห็นลูกฉันดิ้นไหมได้ยินไหมได้ยินได้ไหม
ไม่เห็นดิ้นเลยอะไม่เห็นอะ ท้องท้องแตกอะชิคกี้พายท้องเธออยู่ไหนหมดเนี่ย
ท้องฉันอยู่นี่
อะนี่เธอแกล้งพวกฉันเหรอเนี่ย
อ้าวฉันไม่ได้แกล้งอ่ะก็ฉันท้องลมๆแรงๆอ่ะ
โอ้ย ดูสิ
ใครจะมาทำฉันท้องล่ะ
เรียกเลยแล้วก็หูฉันวิ่งหมดเลยอะ
อะไรอะเธอพูดอะไรนะแจ็คกี้
อะไรอะฮาน่า
ก็เธอพูดอะไรไม่รู้
ฉันพูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
ฉันไม่ได้ไปหาโป
ฮัลโหล
อะไรฉันว่าเราไปโรงพยาบาลกันไหมอะ
เออนี่ฮาน่านี่ฉันกับชิคกี้พายจะไปธุระข้างนอกฝากเก็บบ้านด้วยนะ
ฉันขี้เกียจอะไม่เก็บพรุ่งนี้ได้ไหมอะไปเก็บพรุ่งนี้มันได้ไหมอะ
ไม่ได
ไม่ได้
้
อ๋อก็ได้ก็ได้พวกเธอไปเถอะเดี๋ยวฉันจะเก็บเองแหละ
อุ๊ยแจ็คกี้ฉันว่าเรารีบไปดีกว่า
โอ้ยแจ็คสันเหรอโอเคไป
อุ๊ยแจ็คกี้แจ็คสัน
เอ้ยเหมาะกันดีจังเลยนะ
เก็บอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวดึกๆค่อยมาเก็บก็ได้ตอนนี้ขี้เกียจอยู่เลยเนี่ย
Two hours later.
โอ้โห เธอแจ็คสันน่ะหล่อ
แซ่บมาก
หล่อกว่าวาดิมซะอีกนะ
บอกใครนะ
ว่าที่
ไม่
ก็ผัวเก่าฉันไง
อ้าวหรอเธอมีผัวเหรอ ทำไมสภาพบ้านถึงเป็นอย่างนี้ยังเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เรามาเลย
อะไรยะ
อะไรเป็นอะไรอ่ะ
อยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม ใหญ่หันนะ โอ๊ยสำเร็จหน้าแหนะอุ๊ยวิธีเนี้ย work โอ๊ยน่ามันหลุดอ่อนนี่
อ๋อ หมดแล้วเหรอเนี่ยเอาทิ้งดีกว่า กล่องเหรอ อันน่าคิดอะไรดีๆออกแล้วค่ะทุกคน รับรองงานนี้ สนุกแน่นอน ตอนนี้อันน่าก็ได้อุปกรณ์ระเบิดที่จะไปแกล้งใครบางคน เดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อนดีกว่า อยู่ตรงนี้นี่เองเออแจ็คกี้ทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังเหม่อมองท้องฟ้าสีนภาสีวาลัยน่ะ
น้ำผลไม้อันเนี้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
ฉันขอชิมหน่อย
เออจะชิมชิมตรงนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะที่เธอยังแย่งของฉันกินได้เลย
อ่ะ โอ๊ยไม่ต้องแย่งฉันหรอกอ่ะฉันให้เธอไปเลย
อะ นี่อันนะมันยังเต็มกล่องอยู่เลยนะเธอ
อืม
มาฉันพร้อมแล้วล่ะ
หอมนะ กินดิฉันก็ตื่นเต้นมากเลยนะ
ตื่นเต้นเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาหนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ย
นี่ มุกเก่าๆเนี่ยฉันรู้หมดแล้วล่ะว่าเธอแกล้งฉัน เนี่ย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 มันมีแต่น้ำเปล่าเนี่ย
แจ็คกี้อุตส่าห์จะแกล้งแกล้งไม่ได้สักทีเลยเนี่ย รอบหน้าต้องแกล้งได้แน่นอน
อย่าชี้พายว้าย เหลืออีกนิดนึง สองนิด
โอ้ย หิวข้าวเอ้า เมื่อกี้ ซีเรียลเราอยู่นี่ เอ้า อยู่นี่นี่เอง เฮ้ย ทำไมซีเรียลเราหมดอะเนี่ย เฮ้ย หมดเกลี้ยงเลยอะ ต้องเป็นแจ็คกี้แน่ๆเลยอะอะไรก็ชอบกินของชิคกี้พายนะ มันต้องเจอกับเราแล้วล่ะ
Five minutes later.
แจ็คกี้ในเมื่อฉันนะเก็บซีเรียลซื้อมาทีไรอ่ะเธอก็กินทุกที มันต้องเจอดีแบบนี้ เป็นไงล่ะเดี๋ยวก็รู้
เช้า กินอาหารเช้า ไอชิคกี้พาย คราวเนี้ยทำไมนางไม่ซ่อนซีเรียลนะหวานหมูเลยพี่นี้ อ้าว ทำไมหกหมดเลยล่ะ
แจ็คกี้ นี่เธอขโมยกินของฉันเหรอ ฉันจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้
โอ้อะ
มันจะหกได้ไงอะก็เธอไม่แอบกินของฉันอะงั้นอะเธอเก็บเลยนะเก็บด้วยแล้วซื้อคืนฉันสองกล่อง ปะถ้าไม่โอเคอะเธอเพียวคนเดียว
ตายแล้ว ตายแล้ว เหมือนข้าวไก่เลย อะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย อืม ชื่นใจจังเลย อะไรอ่ะ ได้ คิดอะไรดีๆออกแล้วค่ะ ฮานา ฮานา
อ้าวเรียกทำไมอะไร เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เสื้อฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะได้ออกมาขนาดนี้ฉันช่วยดึงหน่อยฉันดึงไม่ฉันดึงไม่ขาดอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เธอยืนเลยเธอยืนแล้วก็หมุนดึงไปเยอะๆเลยนะ
โอเค ได้ได้ได้
เออเนี่ยมันไม่ออกสักทีมันไม่หมดสักทีเลยอ่ะ
ทำไมไม่ออกสักทีเนี่ยแจ็คกี้ทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ย
หมุนดิ เอาอีก
โอ๊ยเยอะมากเลยอ่ะ
โอ๊ยมันยังไม่หมดเลยฮะ
มันเป็นอ๋ออะไร อะไรเนี่ยทำไมมันได้มันเยอะขนาดนี้เนี่ย นี่หมดหรือยังเนี่ย
ยังเลยอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย
ใช่
มันยาวม เลยนะเนี่ย
ก็มันจะหมดได้ไงเหรออีกเหลืออีกแค่เป็นหลอด
แจ็ค
อะไรอะฉันก็กำลังจะนอนน่ะ
นี่ฉันอะจะโยนลูกบอลอันนี้แล้วถ้าเธอหม่งได้อะเธอก็ได้ลูกละหนึ่งพันโอเคไหม
ลูกละพันเลยเหรอแบบเนี้ยให้ตาสว่างมาหน่อยมาฉันอะสู้ตายเลยจ้ะ
โอเคงั้นไปแต่เธอต้องอยู่ข้างล่างฉันอาจจะอยู่ชั้นบน
โอเค
โอเค
งั้นนะเดี๋ยวฉันไปข้างล่างนะ
โอเค
มีอะไรอ่ะ
เธอเตรียมของที่ฉันอะสั่งเธอไว้หรือยัง
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นะนางอะจะได้รู้ว่าไม่ควรอ้าขาอย่างเดียวเพื่อเอาเงิน
จัดไปเลยเดี๋ยวฉันไปเตรียมอีกทีนึงนะ
โอเค เออแจ็คกี้พร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยจ้ะ
โอเคงั้นเริ่มเลยนะหนึ่งสองสามโอ้โอ้โอ้
เอาเลย
โอ้ ไม่โดนสักลูกเลยอะ
อ้าวหนึ่ง อ้าวสอง อ้าวสาม
มาแล้ว ปัดแล้วเรียบร้อย
โอเคหลับตานะไม่งั้นน่ะ
นี่ทำไมยังไม่โยนมาอีกล่ะอ้าวสี่
ห้า
นี่พวกเธอแกล้งฉันเหรอ
อุ๊ยฉันไม่ได้แกล้งนะก็เธอบอกอุ๊ยห้าพันห้าพัน
ฉันก็ไม่ได้แกล้ง บายบายนะ
สมน้ำหน้า
ใช่ แล้วเงินห้าพันนี้ก็ไม่ต้องให้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องให้สิก็บอกอะไรไม่โดนก็แค่นั้นนะฉันไม่ให้หรอกฉันโกหก
งั้นไปกินอะไรดีๆดีกว่า